เด็กเล่นคนเดียว น้องเล่นคนเดียวอ่ะ หืม น้องดึงอะไรดึงผ้าม่านอีกแล้ว เอออิน เออเออ ดึงทำไมอ่ะผ้าม่านนั้น จะสอนให้พูดไทย เด็กมาเลสอนให้พูดไทย เล่นอยู่คนเดียว อายุเดินชวนบิน ทำหน้าไม่สวยเลย เล่น สิบสามเดือน ยืนแล้วยืนเกาะแล้วในสิบสามเดือนจะเดินแล้วลูก น้องจะเดินแล้วลูก ถ่ายตั้งแต่เจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือน นี่ น้องเล่นคนเดียวนะ นะเดี๋ยวยายไปทำงานทำกับข้าวก่อน ได้ไหมคะ ไม่เรียกอาม่าเรียกยาย อาม่าไม่เรียกเรียกยาย อายุอายุอายุอ๋อโอราเจียนอ๋อ ชวนชวนอ๋อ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 เด็กอ๋อ อันมึนนั่นเดี๋ยวมึนเลยนะ อันนั้นเอาเอาเอาหมุนหมุนหมุนเดี๋ยวมึนเลยหนูทำหน้า น้องเล่นคนเดียวนะมาไปทำกับข้าวก่อน อืมเก่ากลับลูก พูดเก่งอ๋ออ๋ออ๋อ พูดภาษาเขาอะนะ อืมดูของเล่นดูของเล่น ดูของเล่นเขา ดัก ดักแม่ไปหลังบ้านดักไว้ แล้วมาทำกับข้าวก่อนนะคะ ดูว่าทำยังไงดูว่าจะลาดดูว่าทำยังไง อ่าปลื้นเอาปลื้น อ่าปลื้น รถรถก็ทำปลื้นดูทำทำปาก ดูทำปาก พื้นทำปากพื้น อ๋อ ทำเสียงแล้ว ดึงดึงออกแล้วก็คลานจะลาดนั่นด้วย คลานเข้ามาเดี๋ยวดึงออกแล้วนะพื้นนะพื้นนะ น้องขึ้นได้ไหมอะ อึดเร็วขึ้นเร็ว ลุกขึ้นยืน เก่งจังเลย ยายบอกเก่งจังเลยไอ้ยุยุทำหน้าดูทำหน้า ทำเก่งใช่ไหมเก่งใช่ไหม เอาบลืนบลืน อืม ลุกได้ไหมอะลุกอึดเร็ว เร็วลุกขึ้นยืน เมื่อวานนี่ลุกขึ้นยืนได้ วันนี้ไม่ไม่ลุกขึ้นยืนอ่ะยืนยืนเกาะได้อ่ะยืนไอ้ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะไงไอ้เย้ยิ้มยิ้มมันยารู้อ่ะ ชิวมันยาดิดิฮะ โอเคอ่ะอาม่าไปทำกับข้าวก่อนนะ ทำกับข้าวนะนะคะ อ่า ยินหลังอ่ะอืมอืม ไอ้เยอะเยอะเยอะเอ๊ะลูกเชียนอูลาเชียนก็ดูหินน่ะท่านในเขาหินน่ะ อืมเดิน เดินมีช่องนะมีช่องนะเห็นไหม เห็นไหม ฉลาดมีช่อง มีช่องออกมาได้ ดูเด็ก คลานเร็วเลยทีนี้รู้นะ เอาน้องออกมาเองเก่งนะเก่งจังเลยปรบมือปรบมือหน่อยเร็ว ตบมือหน่อยเร็ว ไปไปสู่ไปไปสู่ อ่าไปไปสู่นี่ยาวนี่ไปไปสู่ ใหญ่เขาเขาเอวเตา รู้โจมี่รู้โจมี่ อืม แม่มันดักไว้แม่ก็ออก ไปหลังบ้านนี่นะอืม คลานไปหลังบ้านเนี่ยเอาเอาเอา เดี๋ยวกวโกโก้อ๋อไปดูลูกหมาดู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 โกโก้ลูกหมาชื่อโกโก้ เรียกหมาเป็นอ่ะโกโก้อ่ะ ดูดูดู ไปหลังบ้านแล้วไปหลังบ้านแล้วเอาเอา อืมโกโก้你要看โกโก้อ่ะ不一起不可以去ไปไม่ได้ เออไปไม่ได้ไปไม่ได้ เออโกโก้อะไรไปไม่ได้ มานี่มา โบเตรียม ตู้เย็นเก่าเสียแล้วนี่ตู้เย็นเก่า ตู้เย็นเก่านี่มันมันเย็นอยู่ข้างบนข้างล่างมันไม่เย็น เปลี่ยนใหม่อะเดี๋ยวอันนี้ตัวอันนี้อันเล็ก ให้เปลี่ยนใหม่อะนี่อายุ สามสิบปีได้แล้ว แก่กว่าเด็กอีก ตอนที่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้สามสิบกว่าปีสามสิบปี หน่อยมาโอ้แล้ว
ฮะ
อ่ามารุ่ยมามาอย่างอีโอ้แล้วนะ
伊出来哦。